สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผมตั้มฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์วันนี้กับคอนเทนต์เรื่องของการทำนาข้าวอินทรีย์นะครับช่วงนี้เป็นฤดูฝน ก็ ไม่ต้องทำ ไม่ต้องสูบน้ำเข้านานะครับมีฝนมาบ้างก็น้ำก็จะอยู่ประมาณนี้ ผมทำคลิป ก่อนหน้านี้เป็นคลิปข้าวนาปรังนะครับตอนนี้อันนี้เป็นข้าวนาปี รอน้ำฝนอย่างเดียวแต่ว่าประสบปัญหาเช่นกันคุณผู้ชม หมายถึงว่า นะครับถ้าดูในกล้องผมไม่ทราบว่าคุณผู้ชมจะเห็นสี ในการเปรียบเทียบสีของข้าวไหมครับ ผมใช้ มือนะครับในการหว่านปุ๋ย ทำให้ปุ๋ยเนี่ยกระจายตัวไม่ทั่วนะครับกระจายไม่ทั่วตรงไหนที่เราใช้มือหว่านแล้วมันเยอะนะครับมันก็จะเขียวอย่างนี้ เขียวดี แต่ว่าตรงไหนที่ไม่โดนปุ๋ยเลยเนี่ยก็จะเหลืองคือสี ไม่ค่อย ได้รับธาตุอาหารเต็มที่ ปุ๋ยเนี่ยเป็นปุ๋ยมูลไก่ไข่หมักนะครับอัดเม็ด ตก กระสอบหนึ่งกิโลกระสอบหนึ่งประมาณห้าร้อยบาทสี่สิบกิโลนะครับ ก็คุณผู้ชมเห็นไหมครับตรงนั้นจะแหว่งแหว่งก็คือตรงที่เหลืองแล้วก็ไม่โตเขาเป็นจุดที่ ไม่โดนปุ๋ยนะครับ ช่วงที่หว่านเนี่ยไม่มีน้ำด้วย นะครับต้องบอกเลยว่าไม่มีน้ำพอหว่านไปการกระจายตัวของปุ๋ยก็ไม่ทั่ว ตรงโน้นที่ พี่เคยผมเดินมานะครับเป็นเครื่อง เครื่องเขาเรียกว่าเครื่อง พ่นปุ๋ย ก็ หนึ่งกระจายตัวได้ดีไม่เหนื่อยสอง ไม่เปลืองนะครับไม่เปลืองปุ๋ยเลยมาดูวิธีการที่ ทำกันเพราะว่าใช้แรงงานอย่างเดิม อย่างเดียวเหมือนเมื่อก่อนไม่ใช้เครื่องทุ่นแรงก็ค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับทำนาอินทรีย์ ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างจะเหนื่อย ถ้า มองเห็นไกลๆนะครับก็จะ สังเกตได้ว่ามันมี เขียวบ้างสลับกับเหลือง เพราะว่าธาตุอาหาร ไม่ไม่ได้เต็มที่นะครับอันนี้เป็นนาดินทรายด้วยค่อนข้างจะยากนิดนึง พามาดูฝั่งนี้บ้างเมื่อกี้ที่เคยเพิ่งจะพ่นไปนะครับพ่นปุ๋ย ปุ๋ยเราก็จะเป็น ปุ๋ยมูลไก่ไข่หมักครับอันนี้ หมดกระสอบแล้ว หมดแล้วบ่ อันนี้เพิ่งจะพ่นไปนะครับก็ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันแต่ว่าก็ ไม่ได้ต่างมากตรงนี้เขียว เขียวเข้มเลยเพราะว่าหว่านฝั่งนี้เยอะไปหน่อยลงตรงไหนเยอะไปหน่อยพอหว่านไปหว่านมา เหมือนปุ๋ยจะหมดก็ <laughs> ฝั่งโน้นก็ไม่ได้ปุ๋ยนะครับก็ก็เลยจะเหลืองนิดนึง ก็มาหว่านเพิ่มอีกหน่อยแต่ถ้าเป็นเครื่องพ่นก็กระจายตัวได้ดี ประหยัดดีนะครับไม่เหนื่อยด้วยผมนี่ระบมแขนอยู่สองวันนะครับ กับ การหว่านปุ๋ยเพียงแค่ สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงเอง สามชั่วโมงได้นะครับผมหว่านวันนั้น ทำไปด้วยพักไปด้วยเหนื่อยนะครับก็ ใช้เวลาพอสมควรแต่ถ้าใช้เครื่องก็ ฝั่งหนึ่งไม่เกินยี่สิบนาทีเสร็จนะครับไม่เกิน ไร่ละสิบกว่านาทีก็จะเสร็จละนะครับ ไม่นาน แล้วก็สม่ำเสมอดีเขียวทั่วนะครับ อันนี้มันก็จะเป็นหย่อมๆนิดนึง เป็นหย่อมๆคุณผู้ชมมาดูใกล้ๆว่ามันเป็นหย่อมๆเป็นยังไง ให้ดูตรงนี้เลย หย่อมก็คือตรง ตรงนี้นะครับเห็นได้ชัดเลยว่า ตรงกลางตรงนี้ เหลืองนะครับ แต่ฝั่งโน้นเขียว แล้วก็มีหย่อมเหลืองแล้วก็เขียวคือหว่านไม่ทั่วนะครับ หว่านปุ๋ยไม่ทั่ว พูดง่ายๆนะครับ เห็นไหม ความเขียวแตกต่างกันเลย นะครับ ก็ทำนาอินทรีย์ไม่ได้ง่ายแต่ก็ไม่ได้ยากจนเกินไปถ้ารู้จัก การใช้เครื่องมือ เครื่องทุ่นแรงต่างๆนะครับ ตอนนี้มีปลูกพริกด้วย พริกไว้กิน ที่ไว้ขายในช่วงเกี่ยวข้าวนะครับพริกก็กำลังงาม ปลูกบนคันดิน ฝนตกทุกวัน แต่ว่าก็ยังอยู่ดีอยู่นะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวมาดูอีกทีในช่วงที่จะให้ปุ๋ยรอบสองก่อนที่ข้าวจะตั้งท้องนะครับ วันนี้ให้ดูบรรยากาศแล้วก็ให้ดูปัญหาเรื่อง เอ่อเริ่มทำปีแรกกับ ผมลงมาทำจริงๆจังปีแรกก็คือมาช่วยในเรื่องของการให้ปุ๋ยนะครับ ก็ได้เครื่องทุ่นแรงมา แล้วก็คันดินอย่างนี้จริงๆแล้วต้องทำสูงกว่านี้อีกเพราะว่าเราป้องกัน ในเรื่องของ อ่า สารเคมีต่างๆปุ๋ยเคมีต่างๆที่มากับน้ำนะครับ เข้ามาในแปลงนาเรา ทำคันกว้างประมาณสัก สองถึงสาม เมตรนะครับสูงหน่อยสูงอาจจะสัก แปดสิบเซน จากพื้นเดิมแปดสิบเซนอะไรเงี้ยครับก็ น่าจะช่วยป้องกันพวกสารเคมีต่างๆยาฆ่าหญ้าที่ แปลงด้านข้างใช้นะครับก็ น่าจะช่วยป้องกันได้เยอะแล้วก็จะปลูก แนวกันชนแบบนี้เป็นพวกมะม่วงเป็นกล้วยเป็น ต้นประดู่ต้น มะค่า พยุงนะครับต่างๆเป็น แนวกันชนแล้วก็เป็นไม้ในอนาคตข้างหน้าด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมเรื่องของการทำนาอินทรีย์ใส่ปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์เป็นยังไงก็ ท่านใดมีคำถามหรือมีข้อชี้แนะก็คอมเมนต์ได้ล่างใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับทุกท่านครับ สวัสดีครับ